กราบสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมากับช่อง
Sawadika.
ซี ยู Channel นะคะ นอกจากที่จะมา comeback สี่เดือนแล้วเนี่ยก็ จะมาเล่นเกม Super Shark เลยนะคะ เนื่องจาก คือคิดถึงมาก คือเขาเคยคิดจะอัดลงงานคนครั้งหนึ่งแต่แต่ยังไงเคยรู้ไหม ขี้เกียจ นั่นแหละ ก็เลยจะ มาซูเปอร์สตาร์นะคะทุกคน แล้วเรามา let's go ไปไปสุ่มกัน มีนาทีค้างด้วย ก็เสียงนะคะทุกคนได้ถูกตัดแล้วแล้วก็จะมาพักเลยแล้วกันแล้วก็เราจะได้เป็นอะไรนะคะทุกคน กิ้งก่าล่องหนเลิศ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  let's go เราได้เป็นกับที่นี่รักนะคะน่ารักที่นี่รักเลย let's go ปิดบังและค่ะลูกเรือทั้งหมดโอเค let's go let's go let's go มันมี quest นะคะ แต่ว่าถามว่าทำไมไม่ทำค่ะ เราจะไปฆ่าคนในงานนะคะ โดดท่อไปเลยตัวแม่ตัวมันดา แล้วเราจะปิดประตูก่อนแล้วก็ค่อย โอทูนะคะทุกคน let's go ก็ปิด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  นะคะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยคือ สำหรับคนที่คือ กดม่วงเลยตอนนี้คือโลกมาก นะคะ ถือว่า เดี๋ยวเราจะทำอะไรกันด้วย นะคะทุกคน ก็ออกซิเจนรั่วไหลนะคะทุกคน คืออันนี้ spoil ก่อนนะคะ คือเดี๋ยวก็จะแพ้เพราะว่า ลูกเรือเขาไม่ทำนะคะทุกคนว่าออกซิเจนจะหมดแล้วเขาไม่ทำนะคะทุกคน สอง หนึ่งก็ ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนสำหรับ กิ้งก่าล่องหนซึ่งอาจจะพากเร็วก่อนต้นฉบับนิดนึงเพราะว่า คืออันนี้ spoil นะทุกคน อืม ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย.